เหงียน กวางไห่ กัปตันทีม กงอัน ฮานอย เคลียร์ชัด เหตุการณ์ปะทะ ธีราทร บุรีรัมย์ ให้สัมภาษณ์หลังเกมฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน รอบชิงชนะเลิศ 1 ซึ่งกงอัน ฮานอย เปิดบ้านเสมอ ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ 2-2 ทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังไม่เสียเปรียบ ก่อนกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับกงอัน ฮานอย วันพุธที่ 21 พฤษภาคมนี้ และยังอยู่ในเส้นทางลุ้น 4 แชมป์ฤดูกาลนี้ หลังจากได้แชมป์ไทยลีก 1 ไปแล้ว หลังจบเกมเหงียน กวางไห่ถูกถามถึงการดวลกับโก๋อุ้ม ธีราทร บุญมาทัน ซึ่งทั้งคู่เคยดวลกันบ่อยในเกมระหว่างทีมชาติก่อนมาเจอกันอีกครั้งในระดับสโมสรวันนี้ และมีจังหวะตัดฟาวล์ใส่กัน จนได้รับใบเหลืองคนละใบก่อนจบครึ่งแรกกวางไห่พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติในเกมครับ ผมพยายามเต็มที่ในทุกจังหวะ และก็ต้องการคว้าชัยชนะให้ได้ ทุกคนทำได้ดีตามแผนที่วางไว้ แต่สุดท้ายได้แค่ผลเสมอ อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นผลที่เรายอมรับได้ห้ามพลาดกับข่าวสารตรงที่นี่ช่องฟุตบอลน้าเอาอยู่ทุกวัน ครบจบที่เดียว Line @bbBet พร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวคนรักฟุตบอลได้ที่ VIP ข้อมูลอยู่ที่หน้าช่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับ ขอบคุณครับ